สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ เราจะมาลอง test ระยะคัน สองจุดเจ็ด กับเหยื่อตกปลาตัวท็อปกันครับวันนี้ สำหรับ การตกปลาบ่อเหมาการตกปลาก็ต้องดูสถานการณ์ครับว่าปลาจะเข้ามากินระยะไหน บางครั้งเราต้องไล่ระยะครับก็ต้องไล่ระยะ หนึ่งจุดแปด สองจุดหนึ่ง ระยะสามเมตรระยะ สามจุดหก ยังไงก็ปรับไปตามสถานการณ์ครับสำหรับวันนี้มาลองเทสระยะ สองจุดเจ็ด กันดูครับ วันนี้ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากเจ๊หมูครับ บ่อตกปลาน้องอั่งเปาบ้านจามเทวี ตำบลลำปางหลวงเช่นเคยครับ ยังไงแล้วก็ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะ ก็คอยติดตามนะครับเพจบ่อตกปลาน้องอั่งเปา ว่าจะมีการเปิดให้ตกเมื่อไหร่ ยังไงก็ติดตามสำหรับวันนี้เรามาลองเทสระยะ สองจุดเจ็ด กันดูครับมาลุ้นไปพร้อมกันครับ อ้าวตอกครับตอก ในการตอกเบาๆครับ ตอกครับตอกยกขึ้น ลงแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วนะนะ โดนแล้วครับ ใสสวยเลย ไซส์สวยเลยครับนะนะวันนี้ สำหรับเหยื่อตกปลาตัวท็อปครับ โอ้สุดยอดเลย ผ่านไป ยี่สิบนาทีครับ แต้มแรกมาแล้ว ผ่านไปแค่ยี่สิบนาทีเอง ครับแต้มแรกครับสำหรับเหยื่อตกปลาตัวท็อปกับคันระยะ สองจุดเจ็ด ครับเช้านี้ ไซส์สวยเลย ก็น่าจะประมาณสักเจ็ดขีดครับตัวนี้ โอ้ไซส์สวยแต้มแรกยี่สิบนาทีครับเช้านี้ เข้าค่อนข้างไวเหมือนกันเดี๋ยวยังไงมาลุ้นกันต่อครับ สุดยอดครับวันนี้ ยี่สิบนาทีแรก ใช้เจ็ดแปดขีด สำหรับเหยื่อตกปลาตัวท็อป กับคันระยะ สองจุดเจ็ด ครับ ตั้งทุ่นตามที่น้าเอกเคยแนะนำไว้ตั้งเป็น balance ไว้ก่อน ยังไงก็ต้องกลับดูครับว่าลักษณะการกินของปลาจะเป็นยังไงมาลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวมาดูอาการทุ่นกันครับ วันนี้เราก็คงจะใช้เวลา ประมาณสัก หนึ่งถึงสองชั่วโมงครับ ตกระยะ สองจุดเจ็ด กับเหยื่อตกปลาตัวท็อปกันครับวันนี้ที่บ่อน้องอั่งเปา ตำบลลำปางหลวง แต้มแรกก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีครับปลาเข้าแต้มแรก เรามาลุ้นกันต่อครับจะมีแต้มต่อไปหรือเปล่า ตอกเบาๆ มีอาการอีกแล้วทุ่นขยับเบาๆครับ แต้มที่สองจะมีอีกหรือเปล่า จมไหมจมไหมตอกลง โอ้โห ตอกแล้วยกขึ้นมา จะลงหรือเปล่า ลงไหมลงไหม จะไหลหรือเปล่าครับ ลุ้นครับลุ้นครับตอกครับตอก ยังตอกอยู่แต่ยังไม่ไหลจม ยกขึ้นนิดนึง จะลงหรือเปล่า นิ่งไป ยกนิดนึง ยกครับยก ยกขึ้นมาครับ จะไหลหรือเปล่าครับ กดลงไป น่าลุ้นครับน่าลุ้นครับตัวนี้ ลุ้นกันครับโอ้โหยกขึ้นมาครับ ไม่ยอมไหลลงครับยกขึ้นครับ กดลงนิดนึงครับ ปลาอะไรเนาะปลานิลหรือเปล่ากดลงครับกดลงยังไม่ลงครับเหลือนิดนึง เหลือสามข้อสีครับ ตอกครับตอก วันนี้เราตกแบบปลากินนะครับ เราจะไม่วัดถ้าไม่แน่ใจ บางครั้งเวลาเราวัดพลาดไปนี่ ปลาเจ็บก็พาฝูงแตกได้เหมือนกัน เช็คเหยื่อกันหน่อย หืมตอกหลายทีเลย เหยื่อคงจะหมดไป รอทุ่นเซตตัวนิดนึงครับทุ่นเบาๆอย่างนี้เซตตัวค่อนข้างยากนิดนึง ทุ่นลงไปเยอะเกินไปดึงมานิดนึงครับ มองทุ่นไม่ชัดเจน ได้เห็นทุ่นกันชัดๆครับ ตอกลงครับตอกลง ไหลหรือเปล่าไหลไหม เกือบครับเกือบเกือบไหลครับ เหลืออยู่ข้อเดียว โอ้มีปลาเล็กมาชนทุ่น ตอกครับตอก ยังไม่ลง มีอาการตอกตอกยกยก ยกขึ้นครับยกขึ้น ไหลลงหรือเปล่า ไหลลงหรือเปล่าครับเหลือข้อเดียวครับกดลงไป ยังไม่จม ตอกครับตอกครับตอก ไม่ยอมลง ยกขึ้นมานิดนึง จะไหลไหม ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ตอกแต่ไม่ยอมลงเป็นเพราะอะไร ต้องดูด้วยครับว่า ปลากินค่อนข้างจะระแวง บางครั้ง เหยื่ออาจจะแข็งไปหรือว่า นิ่มไป ยังไงแล้วเราก็ต้องสังเกต กดลงครับ ลองวัดดูครับไม่โดนครับ ถ้าเป็นการตกบ่อเหมาจริงๆ ใช้ตัวเบ็ดสองตัวครับ อาจจะมีการ ติด ส่วนอื่นขึ้นมาได้ แต่สำหรับเราตกปลากินครับวันนี้ ก็มาลุ้นกันใหม่ครับ ลองทำอาหารให้นิ่มๆลง ลองใช้ แบบนวดนิ่มลงไปดูครับ ตอกแล้ว สี่สิบนาทีผ่านไป แต้มที่สองยังไม่มาเลย สังเกตว่ามีเม็ดฟองอากาศเข้ามาครับ ตอกครับ ตอกแต่ยังไม่ยอมไหลจม ตอกเบาๆลงไหม ยกขึ้นมาสี่ข้อสี เกือบห้าข้อสี กดลงครับกดลงครับยังไม่ลง ยังไม่ลงครับยกขึ้นมาครับห้าข้อสีกดลงหรือเปล่า ลงไหม ลงไหมลงไหม ลงครับแต่ไม่ติด ต่อครับต่อครับต่อครับลงไหม ลงหรือเปล่า มีการตอกอยู่ จะไหลลงหรือเปล่าเนาะ ตอกเบาๆ ยกขึ้นครับ กดลง ตอกแต่ไม่ยอมลงเป็นเพราะอะไร ต้องดูด้วยครับว่า ปลากินค่อนข้างจะระแวง บางครั้ง เหยื่ออาจจะแข็งไปหรือว่า นิ่มไปอะไรเราก็ต้อง ยังไงแล้วเราก็ต้องสังเกต กดลงครับ ลองวัดดูครับไม่โดนครับ ถ้าเป็นการตกบ่อเหมาจริงๆ ใช้ตัวเบ็ดสองตัวครับ อาจจะมีการ ติดส่วนอื่นขึ้นมาได้ แต่สำหรับเราตกปลากินครับวันนี้ ไหลลงไปแต่ไม่ติดครับ เอาใหม่ครับลุ้นใหม่ ตอกเบาๆลงแล้วครับโดนครับนะนะลงแบบนิ่มๆโดนครับโดน โดนครับ มาแล้ว แต้มที่สองครับ แต้มที่สองครับเหยื่อตกปลาตัวท็อป ครับมาดูแต้มที่สองกันครับ เหยื่อตกปลาตัวท็อป ครับ แต้มที่สองครับ สี่สิบห้านาที นาทีที่สี่สิบห้า กับเหยื่อตกปลาตัวท็อปครับ ลงไปทุ่นก็มีอาการตอก ยก แสดงว่าปลาเข้ามาอยู่ครับ ปลายังอยู่แถวนี้ ลุ้นแต้มที่สามจะมีหรือเปล่าครับชั่วโมงแรก จมหรือเปล่าครับโอ้โหอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะจมหมดแล้ว ยังไม่ไหลครับยังไม่ไหล ตอกเบาๆอยู่ครับ ยกขึ้นมานิดหน่อย ตอกตอกยกยก โอ้ยก ยกขึ้นแล้วก็ตอกลงครับ ยังไม่ไหลจม ยังไม่ไหลครับยังไม่ไหล จะไหลไหมไหลไหมไหลไหม ไหลไหม ยังไม่ลง สองแต้มแรกไหลจมสวยครับ ลงไปแบบนิ่มๆเลย ตอกครับตอก ตอกแต่ยังไม่ลง ลุ้นกันต่อกับชั่วโมงที่สองครับ วันนี้คันระยะสองเจ็ด หนึ่งชั่วโมงได้สองแต้มครับ โอ้โหทุ่นมีอาการอยู่ตลอดครับเพลินๆเลยครับวันนี้ แต่ยังไม่ลงครับยกขึ้นครับโอ้โหยกขึ้นจนสุดตัวครับ ยกขึ้นจนสุด แต่ยังไม่ติด ลุ้นกันใหม่ เข้าสู่ชั่วโมงที่สองแล้ว อีกหนึ่งชั่วโมงครับ เรามาลุ้นกัน ระยะสองเจ็ดกับเหยื่อตกปลาตัวท็อปวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ลงแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ ยังอยู่เปล่า ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้โหหลุด พาไปพันกิ่งไม้ขาดเลย ยังไม่หมดยังไม่หมด ลงไปก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเยอะเลยสูงเลยคราวนี้ มีอาการต่อไฟหรือเปล่า อาการต่อไฟเป็นยังไงต่อครับ ไหลลงครับไหลลง ไหลลงครับไหลลง โดนแล้ว ปลาอะไรยังไม่ยอมโผล่หัว โห ไซส์ค่อนข้างสวยครับตัวนี้ อ้วนเลยตัวนี้ ครับนี่ก็อีกแต้มหนึ่งครับ ไซส์สวยครับอันนี้ ระยะสองเจ็ดกับเหยื่อตกปลาตัวท็อป เดี๋ยวสักแป๊บจะกลับแล้วนะ
ค่ะทำมาเลย
ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
แต่ว่าปลาเหลือเยอะอยู่เนาะ
มันก็คงจะเยอะอยู่
ก็พอมีพอได้ยังกินเบ็ดให้อยู่
เออลุ้นกันอีกสิบนาทีครับ สองชั่วโมง สำหรับเหยื่อตกปลาตัวท็อปกับคันระยะสองเจ็ด ก็ได้หลายแต้มอยู่ครับวันนี้ จะมีตัวปิดเกมหรือเปล่าเนาะเหยื่อเม็ดสุดท้าย สองชั่วโมงพอดีเลยวันนี้ ไม่มีตัวปิดเกมครับเหยื่อเม็ดสุดท้าย มีอาการนิดเดียวแล้วก็นิ่งไป ยังไงเอาไว้โอกาสหน้าครับค่อยมากันใหม่ ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ กับเวลาสองชั่วโมง ทดสอบคันระยะ สองจุดเจ็ด กับเหยื่อตกปลาตัวท็อป ก็ได้หลายแต้มอยู่ครับ แล้วก็ขาดไปหนึ่งตัว ทิ้งเซฟไปสองที คงจะไปพันแถวกอหญ้าอะไรแถวนี้ครับทำให้ขาด ท้ายนี้ครับด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่าน ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ ยังไงแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งพบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาบ่อเหมา ในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีครับจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอดครับวันนี้